นี่คือ TOZO เอช ที สอง ครับ หนึ่งในหูฟังครอบหูที่มี เอ เอ็น ซี ในงบไม่เกิน สองพัน บาทครับ และราคานี้เขายังรองรับ Hi-Res Audio อีกด้วยครับ ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้หูฟังในราคา สองพัน บาทที่มี เอ เอ็น ซี เนี่ยเขาแข่งขันกันดุเดือดพอสมควรครับ และรุ่น เอช ที สอง รุ่นนี้ผมก็ได้มีโอกาสในการรีวิวกับเขาสักทีนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ พี่ เอช ที สอง มันคือรุ่นไหน เพราะว่าเห็นรีวิวในไทยมันมีแค่ เอช สิบ ใช่ครับรุ่น เอช ที สอง มันก็คือรุ่นเดียวกับรุ่น เอช สิบ นี่แหละครับ สเปคทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับ ทั้งรองรับ Hi-Res Audio ผ่านการเสียบสายครับ Bluetooth ก็ ห้าจุดสาม มี เอ เอ็น ซี อี เอ็น ซี มี Game Mode แบตอึด มิลลิแอมแบตอะไรต่างๆ นานาเท่ากันหมดเลยครับ เพราะว่าเขาคือรุ่นเดียวกันเลย แต่ความแตกต่างก็คือรุ่น เอช ที สอง เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่จำหน่ายในอเมริกาแล้วก็นอกประเทศไทยนะครับ มันจะมีสีให้เลือกเยอะกว่า คือมีทั้งหมด แปด สีเลย มีตั้งแต่สีขาว สีดำ สีฟ้า สีชมพู สีม่วง มีสีกากีครับ แล้วก็มีสีแดง แล้วก็แดงเข้มอีกครับ ก็คือสีให้เลือกเยอะมากนะ แต่ว่ารุ่น เอช สิบ เนี่ยที่ขายในไทยนะครับ มันจะมี สอง สีให้เลือกก็คือเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเอง ส่วนรุ่น เอช ที สอง ในวันนี้ทาง TOZO Official ได้ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ แต่ว่าต่อให้เป็นการสปอนเซอร์ก็ตาม ผมก็จะรีวิวตามจริงครับ อะไรดีก็ว่าดี อะไรไม่ดีก็ต้องพูดตามจริงเนาะ แกะกล่องออกมาดูดีเลยทีเดียวครับ ให้ feel คล้ายๆตอนแกะสินค้า Apple เลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวหูฟังที่พับมาลักษณะนี้ครับ กล่องอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็จะมีสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี A to C แล้วก็มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วย สายเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวหูฟังเราเลยครับ ดีไซน์โดยรอบมีความพิมพ์นิยมพอสมควรครับ เป็นรูปทรงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี วัสดุเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตคุณภาพดีมากครับ finishing สีคือสวยเนียนตาเนียนมือมากๆครับ ดูพรีเมียมเกินราคางานประกอบเนี่ยถ้าเทียบกับเรียดเดียวกันถือว่าทำได้ดีครับ ข้อต่ออะไรต่างๆ มีความแข็งแรง มีความแน่นหนาครับ ปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียง มีพอร์ต สามจุดห้า มีพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็มีปุ่ม เอ็น ซี เอาไว้ควบคุม เอ เอ็น ซี หรือโหมดตัดเสียงต่างๆครับ จริงๆ ปุ่มต่างๆเขายังมีฟีเจอร์ซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูตามชาร์ตที่ผมแสดงขึ้นไว้ให้ตอนนี้ได้เลย ตัวฟองน้ำหรือ ear cup จากที่ผมสัมผัสนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น Memory Foam คุณภาพอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวครับ มีความนิ่มระดับที่ไม่แข็งหรืออ่อนจนเกินไป ที่รองหัวด้านบนก็ feel เดียวกันเลยครับ การปรับความยาวครับ มี layer เป็นโลหะบวกกับพลาสติกนะ มีมาตรวัดบอกด้วยครับ เราจะได้รู้ว่าเออฝั่งสองข้างมันเท่ากันไม่ต้องกะเองเนาะ การพับเก็บทำได้แบบหูฟังแพงๆเลยครับ ก็จะมีการพับแบบนี้ หรือเราจะพับแบบบิดๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องไปหากระเป๋าหาเคสในการใส่หูฟังเอาเองนะครับ โดยรวมดีไซน์สีงานประกอบอะไรต่างๆ ผมชอบมากเลยครับ feeling เนี่ยค่อนข้างเกินราคาไปมากเมื่อเทียบกับราคาที่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ใครที่อยากได้ finishing สีที่ดูดีมีสีให้เลือกเยอะแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า TOZO เอช ที สอง ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนการันตีครับ ในส่วนของ feeling การสวมใส่นะครับพอเราสวมใส่ลงไปปุ๊บ ความรู้สึกแรกของผมเลยก็คือตัว ear cup ของเขาเนี่ยมันทำมาได้พอดี คือมันไม่แข็งหรือนิ่มจนเกินไป ผมฟังระดับ สี่ห้า ชั่วโมงติดต่อกัน ผมกลับไม่รู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกเหนอะหนะหูหรือรู้สึกอะไรเลยนะครับมันแบบเฮ้ยฟังได้ยาวๆสบายๆส่วนการปรับระดับนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยผมก็ปรับไว้ระดับนี้นะครับเท่ากัน สอง ฝั่งมีมาตรวัดมาให้ก็จะปรับง่ายนิดหนึ่งแล้วก็มันไม่เคลื่อนเลยนะครับมันไม่ได้ขยับง่ายเหมือนบางรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้ที่มันแบบปึ๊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 บแล้วมันแบบมันลื่นไปเลยอย่างนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันล็อกตำแหน่งไว้ดีเลย ส่วนน้ำหนักเขาเขียนว่าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้า กรัม แต่เอาแบบความรู้สึกส่วนตัวผมเลยนะ เมื่อเทียบกับหูฟัง over ear ที่ผมเคยใส่มาหลาย ๆ รุ่นนะครับรุ่นนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เบาสำหรับผมเลยครับการกระจายน้ำหนักไม่มีส่วนไหนหนักกว่าส่วนไหนเป็นพิเศษ ผมรู้สึกว่าจับทั้งอันน้ำหนักมันกระจายได้ค่อนข้างดี ดังนั้นการสวมใส่ผมคิดว่าคนที่ชอบใส่นานๆ น่าจะถูกใจครับ อีก part หนึ่งที่สำคัญเลยครับก็คือเรื่องคุณภาพเสียงครับ TOZO เอช ที สอง ตัวนี้ใช้ driver ขนาด สี่สิบมิลลิเมตรครับ รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ สิบหก เฮิรตซ์ถึง สี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์เลย ถือว่าครอบคลุมเกินกว่าหลาย ๆ แบรนด์ด้วยซ้ำมันนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ได้เสียงที่มันมาครบทุกย่านครับ แต่ว่าในเรื่องเสียงเดี๋ยวผมก็จะอธิบายอีกทีว่าโทนเสียงก็เป็นยังไง อีกอย่างเขารองรับ High Res Audio ด้วย แต่ว่าในส่วนของ High Res เนี่ยเขาจะรองรับในแบบเวลาเราเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า เท่านั้นนะครับ แล้วเวลาเราใช้ผ่านเสียบสายอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่สามารถใช้พวกโหมด เอ เอ็น ซี หรือ Transparency Mode ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นการแบบรับเสียงจากคอมโดยตรงอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างที่ผมบอกไปก็คือสาย Type C เนี่ยรู Type C เขาจะไม่รองรับการฟังโดยตรงผ่านหูฟัง Type C นะครับ ในเรื่องของย่านเสียงนะครับ ผมจะขออธิบายแบบเดิมๆ โดยที่เราไม่เปิดโหมด เอ เอ็น ซี หรือ Transparency Mode นะครับ เพราะเวลาเราเปิด เอ เอ็น ซี เนี่ย เบสมันจะโดน boost ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ First impression เลยตอนแรกสุดที่ผมได้เริ่มใส่เลยนะครับ จุดเด่นอย่างแรกที่ผมสัมผัสได้เลยคือย่านกลางของเขาประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เฮิร์ตซ์แถวๆเนี้ยนะครับ มันมีความอิ่ม แล้วก็มาแบบเต็มในระดับที่เพราะแบบพอดีเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกเยอะไปหรือน้อยไป โดยรวมเลยโทนหูฟังของเขามันเป็นโทนที่ฟังง่ายครับ เสียงมันไม่ได้จัดจ้านจนแสบหู โทนมันจะนุ่มฟังแล้วมันเคลียร์ฟังแล้วแบบไม่ล้าหูนะครับ ย่านเสียงต่ำหรือว่าย่านเบสของเขาเนี่ยจะมีความผู้ดีหน่อยแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ไม่จัดจ้านมาก คือจะมีความเก็บตัวเร็วนะครับ ไม่ punch โน้ตมันจะเคลียร์โน้ตมันจะชัด ลงไปถึงย่าน sub ครับ แต่ว่าจะค้างไม่นาน เสียงกลางของเขาจะอิ่มอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เสียงร้องเสียงกีตาร์หรืออะไรก็ตามที่เป็นย่านใกล้ ๆ กัน มันจะรู้สึกถึงความฟูมากๆ body จะมาเต็มนะครับ มีความไพเราะสุดๆเลยสำหรับคนชอบย่านกลางครับ เสียงสูงทอดยาวไปไกลพอสมควรครับ จนถึงจุดที่มันเป็นย่านแอร์เลยนะ เสียงฉาบปลายเสียงร้องใสๆอะไรที่มันกรุ้งกริ้งฟุ้งฟริ้งมาให้สัมผัสระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่า driver เนี่ยเขาขับออกมาได้เต็มที่อยู่แล้ว แต่มันก็จะไม่ได้จัดจ้านมาก มันจะออกแนวนุ่มๆอะเนาะ ส่วนถ้าเราเปิดโหมด เอ เอ็น ซี ขึ้นมาเบสมันจะมีการ boost ขึ้นมานิดนึง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบสมันจะทิ้งตัวนานขึ้น มันจะมีความ punch กระแทกเราขยับออกมาข้างหน้ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยโทนหูฟังของเขาก็ยังอยู่ในโทนที่มันนุ่ม มันฟังง่ายๆ มันเรียบร้อยอยู่ดีนะครับ ไม่ได้จัดจ้าน ไม่ได้ฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยเหนื่อยใช้กำลังเยอะอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมว่ามันเป็นโทนที่ใครฟังก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไร มันเป็นโทนที่แบบฟังได้ทุกเพศทุกวัยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครรู้สึกว่าเสียงยังไม่จุใจพออยากปรับ อี คิว TOZO เขามีแอปมาให้ปรับเช่นกันครับ ชื่อแอปว่า TOZO เลยดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ ในเรื่อง อี คิว มี band มาให้เยอะพอสมควรครับ ปรับได้ละเอียดระดับหนึ่งเลย แล้วเวลาเราเลื่อนความดังเนี่ย มันจะแบบตามนิ้วเป๊ะๆเลย จะไม่ได้เป็นขั้นๆ ทีละหนึ่ง ดี บี สอง ดี บี นะครับ มันจะละเอียดพอสมควร หรือเราจะเลือก preset ที่เขามีมาให้แล้วก็ได้ แล้วเราค่อยมาปรับเอาเองหลังจากที่เราเลือก preset แล้วก็ได้ครับ เหมือนให้ preset มันช่วยไกด์ให้เรานิดนึงนะครับ แล้วเราก็ชอบตรงไหนเพิ่มตรงไหนก็ปรับเอาได้เองทีหลังเหมือนกันครับ แล้วเราก็ค่อยเซฟเอาไว้เป็นแบบ custom preset ของเราเองก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการปรับโหมดตัดเสียงรบกวนในแอปกันหน่อยนะครับ อย่างแรกก็จะมี noise cancelling ครับ อันนี้เอาไว้ตัดเสียงรบกวน ต่อมาเป็น transparency mode ครับ อันนี้เอาไว้รับเสียงภายนอกครับ แล้วก็มี reduce wind noise นะ เอาไว้ตัดเสียงลมก็ได้ แล้วก็มี leisure mode อันนี้จริงๆ คือการตัดเสียงรบกวนนี่แหละครับ แต่เขาจะมีระดับการตัดที่ลดลงมาอีกนิดหนึ่ง เสียงเนี่ยมันจะไม่วิงเท่ากับตอนเราปรับ noise cancelling แบบปกตินะครับ แล้วก็มี normal mode ครับ อันนี้เอาไว้ปิดโหมดทุกอย่างเลย และที่สำคัญมี adaptive mode มาให้ครับ หูฟังเนี่ยเขาก็จะคำนวณว่าเสียงขณะนั้นรอบข้างเราเป็นยังไง มันดังเบาแค่ไหน แล้วหูฟังก็จะมีเสียงสัญญาณขึ้นตึ้ดึง แล้วเขาก็จะคำนวณให้ แล้วก็ปรับให้อัตโนมัติเลย มันก็คือการตัดเสียงรบกวนนี่แหละครับ แต่เป็นการตัดแบบที่อิงตามเสียงรอบข้างเราจริงๆสำหรับเรื่อง noise cancelling หรือ เอ เอ็น ซี ของเขาเขาเคลมว่าตัดได้สูงสุดที่ สามสิบแปด เดซิเบลครับ ตอนที่ผมเปิดใช้ครั้งแรกเลย ผมรู้สึกว่ามันมีอาการวิงนิดหน่อยนะครับ มีอาการอื้อๆ มีแรงดันในหัวให้สัมผัสนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเวลาเราฟังเพลงไปด้วย แต่ถ้าตัดเฉยๆ แอบรู้สึกว่ามันจะอื้อๆนิดหนึ่ง เขาจะเน้นตัดตั้งแต่ย่านเสียงต่ำไปจนถึงแบบกลางต่ำเป็นหลักนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินปลายเสียงแหลมๆอะไรนิดหน่อย แต่ว่ามาในระดับที่เบาๆนะครับ ก็เอาไว้เน้นแบบเวลาเราเดินทาง เวลาเราต้องการโฟกัส หรือว่าเวลาเราฟังเพลง มันก็จะไม่มีย่านเสียงต่ำมารบกวนเพลงเรา แล้วถ้าใครไม่ชอบ feel เอ เอ็น ซี ที่มันแบบรู้สึกถึงแรงดัน รู้สึกมันวิงเวลาเปิดนะครับ ผมแนะนำให้เปิด Leisure Mode ซึ่งพอผมใช้ไอ้โหมดแบบกาแฟของเขาอะเฮ้ย มันฟังสบายนะครับ มันรู้สึกสบายๆ มันมีความเป็นธรรมชาติ ลดเสียงรอบข้างลงแบบพอดีพอดี ไม่ตัดย่านเสียงต่ำจนหูอื้อไปนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถเลือกเป็น Adaptive Mode ก็ได้ครับ ให้เขาช่วยคำนวณให้ เพราะบางทีเราอยู่ในที่ที่มันไม่ได้ดังขนาดนั้น ตัดเยอะไปมันก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ส่วน Transparency Mode ผมว่าค่อนข้างดีเลยครับ เป็นธรรมชาติ ไม่มีการ boost ย่านเสียงสูงจนทำให้รู้สึกว่าเสียงเพี้ยน ส่วนความดังของเสียงค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับ ใกล้เคียงกับตอนที่เราไม่ได้ใส่หูฟัง เวลาเราเปิด Transparency Mode เวลาเราจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์คุยกับพนักงานคุยกับเพื่อนทำได้ค่อนข้างดีครับ โดยรวมถ้าในเรื่อง เอ เอ็น ซี ผมว่าเขาทำได้ในระดับกลางๆค่อนไปทางสูงครับ ผมค่อนข้างชอบเลยนะ อย่างน้อยมันก็ดีที่เขามีอย่างอื่นมาให้เราปรับเล่นด้วยนะครับ จริงๆในเรื่องการปรับโหมดต่างๆของ Noise Cancelling นะครับ เราสามารถปรับได้ในแอปก็ได้ หรือเราจะกดปุ่ม เอ็น ซี จากหูฟังโดยตรงเลยก็ได้ครับ แต่ว่ามีจุดตินิดนึงก็คือถ้าเราปรับผ่านปุ่ม เอ็น ซี ของหูฟังนะครับ มันจะมีความ delay นิดหนึ่งพอผมปรับเป็น pass through หรือว่า transparency mode ของเขานะครับ มันจะขึ้นว่า pass through mode ใช่ไหม แต่เสียงเนี่ยมันกลับไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเข้ามา นะครับมันต้องรอแป๊บหนึ่งถึงจะเข้ามาในบางครั้งนะครับที่ผมเจอและเป็นเฉพาะตอนกดปุ่มด้วย แต่พอกดผ่านในแอปเนี่ยมันจะขึ้นให้ทันทีเลย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์หรืออะไรนะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆเอาไว้ครับ
สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือเสียงที่ได้จากไมค์ของหูฟัง TOZO เอช ที สอง ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสภาพห้องที่ไม่มีเสียงรบกวนแต่อย่างใดครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือเสียงที่ได้จากไมค์ TOZO เอช ที สอง ในสภาพที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนน เสียงบทสนทนาเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ
แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็คือเรื่อง Game Mode อันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ก่อนรีวิวแป๊บเดียวนะครับ โดยเราสามารถกดปุ่ม เอ็น ซี ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมาบอกในหูว่า Game Mode
Game mode. Game mode.
ส่วนตัวผมคิดว่า Game Mode เห็นผลพอสมควรครับในโทรศัพท์แบบ Android เนาะผมไปลองใช้มาก็แนะนำว่าใครใช้ Android เปิด Game Mode ไปเลยครับ ก็จะดีที่สุด ส่วน iPad iPhone iOS เรื่อง delay แบบไม่เปิด Game Mode เขาทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ หลายๆ รุ่นก็แทบจะไม่ต้องใช้ Game Mode แต่ว่าพอเปิด Game Mode ก็เห็นผลเช่นกัน แนะนำว่าใช้ Game Mode ไปเลยก็จะดีที่สุดนะครับสำหรับ TOZO เอช ที สอง ตัวนี้ ความจุแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ถ้าเราใช้ฟังเพลงครับ เปิดความดังไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่าน codec แบบ เอ เอ ซี ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้ เอ เอ็น ซี หรือ Noise Cancelling เนี่ยก็จะอยู่ได้สูงสุดถึง หกสิบ ชั่วโมงเลยครับ แต่ว่าถ้าใช้ เอ เอ็น ซี ก็จะลดลงมาเหลือ สี่สิบ ชั่วโมง ก็ถือว่าข้ามวันอยู่ดีนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิว TOZO เอช ที สอง รุ่นสุดคุ้มของเราในวันนี้นะฮะ โดยภาพรวม overall เลยผมรู้สึกว่าเขาทำได้ standard พอสมควรครับ มีความกลางๆค่อนไปทางสูงนะครับในหลาย ๆ ฟีเจอร์เลย พูดง่ายๆเลยคือเขามีทุกอย่างที่หูฟัง เอ เอ็น ซี ยุคใหม่ๆ ควรจะมีนะครับ ทุกอย่างที่เราจำเป็นเขาก็ให้มาหมด แล้วอีกอย่างที่ผมค่อนข้างชอบมากๆ ก็คือจะเป็นเรื่องวัสดุงานประกอบของเขาและ finishing นี่แหละครับ ที่มันรู้สึกว่ามันเนียนตาเนียนมือดีนะครับทำสีออกมาดีมาก สีกากีที่ผมเลือกมาวันนี้นะครับ คือทำได้ดีมากเลยนะฮะงานประกอบอะไรเนี่ยถึงแม้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตเป็นพลาสติกทั้งตัว แต่ว่ามันดูดีเกินราคาจริงๆนะครับอันเนี้ยผมชอบมาก แล้วโทนเสียงต้องบอกเลยว่าผมก็ฟังหูฟังลองหูฟังมาหลายตัวพอสมควรนะครับบางตัวก็จัดจ้าน บางตัวก็เน้นเบสไปเลยนะครับแต่รุ่นนี้มันจะอยู่กลางๆ คือมันมีความเรียบร้อยแล้วหลังๆมาผมรู้สึกว่าผมอยาก back to basic แล้วนะครับผมก็จะค่อนข้างชอบหูฟังที่มันกลางๆเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้นะครับมันฟังได้นานแบบเราฟังทั่วไปอ่ะเอาไปดูอะไรก็ได้เอาไปฟังเพลงจริงจังก็ได้ก็ไปปรับ อี คิว เพิ่มเอานะฮะหรือเอาไปดูหนังเล่นเกม มันก็ทำได้ค่อนข้างหมดนะครับแบบเน้นแบบ overall อย่างที่ผมบอกไป ดังนั้นแล้วนะครับใครต้องการหูฟังครอบหูที่มี เอ เอ็น ซี มีสีให้เลือกเยอะแบบนี้นะครับมีฟีเจอร์มาให้แบบจัดเต็มทุกฟีเจอร์ที่เราจำเป็นเลย ในงบที่ไม่เกิน สองพัน บาทแบบนี้นะครับ TOZO เอช ที สอง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจระดับหนึ่งเลยครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็แนะนำว่าสามารถสั่งได้ใน TOZO Store ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้สีเยอะๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาส่งมาที่ไทยด้วย แล้วก็มีโค้ดลดให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้โดยตรงได้เลย โดยผมก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้ description เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูได้ครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือคอมเมนต์มาช่วยดันอัลกอริทึมให้ผมหน่อยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะได้เป็นกับกำลังใจช่วยให้คลิปมันส่งต่อไปมากขึ้น หรือใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมครับ ถ้ารู้จะรีบตอบ ถ้าไม่รู้ต้องขออภัยครับ วันนี้ก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ